คลิปนี้มา unbox ไฟจัดฉากตัวอัปเกรดที่ลูกเล่นเยอะกว่าเดิม นี่คือไฟจาก Photoolex คลิปหน้าอยากให้รีวิวอะไรต่อฝากกดติดตามด้วยนะ โอ้โห อุปกรณ์เต็มกล่อง เสียงที่ได้ยินมาจากช่องหิวเป็นเหตุนะครับ อัปเกรดมีจอแล้วนะ เป็นจอสีซะด้วย อือหือ แผ่นฟิลเตอร์ ตรงนี้ระบบแม่เหล็ก ไอ้ยะ ดูดีทีเดียวเชียว ให้มาทั้งหมด สิบ แผ่น ทั้งลายเล็กและใหญ่ ลองไปเลือกปรับใช้ดูนะ นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่ได้รวมถึงกระเป๋าด้วย และเลนส์เพิ่มอีก สาม ชิ้น เปลี่ยนเลนส์ได้ด้วย เลนส์ตัวนี้สำหรับใช้กับแผ่นฟิลเตอร์ แสงคมและเข้มกว่าเดิม ความสว่างที่ เก้าร้อย ลูเมน แบบ Full อาร์ จี บี สามร้อยหกสิบ เฉดสี ส่วนวัสดุเป็น Full Aluminum Alloy ด้านหลังมีรูต่อขาตั้ง และพอร์ตชาร์จ Type C ที่เป็น fast charge สิบห้า วัตต์ ได้แบตเยอะกว่าเดิมที่ เก้าพัน มิลลิแอมป์ สามสิบหก วัตต์อาวใช้งานต่อเนื่องได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที และตัวนี้สามารถปรับโฟกัสลำแสงได้ด้วย อยากจะให้ชัดหรือเบลอก็แค่หมุนเท่านั้นเอง ฟิลเตอร์ที่ให้นี่ก็ถือว่าเยอะ ลองไปปรับใช้ตามงานดูนะ แสงเนี่ยสามารถสื่ออารมณ์ได้ เปลี่ยนลักษณะแสงได้ด้วย เลนส์ขุ่น เลนส์ใส และเลนส์สีรุ้ง ตัวนี้เชื่อมต่อแอปได้แล้วนะ ผ่านแอป Photoolex ถ้าอยากได้แสงนุ่มๆก็ใส่ softbox เข้าไป จะได้ไฟ background แบบนี้เลย จะเลือกสีหรือเอฟเฟกต์แสงก็จิ้มสีที่ชอบผ่านตัวแอป และเมื่อไหร่ที่แบตหมดเสียบชาร์จไฟบ้านหรือ power bank ก็ได้ และพี่เชื่อว่าต้องมีคำถามนี้แน่นอน ชาร์จไปใช้ไปได้ไหม คำตอบคือได้ครับ นี่ขนาดต่อกับ power bank นะ และความสามารถพิเศษของตัวนี้คือ สามารถจำลองแสงอาทิตย์ได้ ถึงแม้ว่าบ้านคุณจะไม่มีหน้าต่างก็ตาม มันสามารถประยุกต์ใช้งานตามจินตนาการที่ทุกคนมีเลย และตัวนี้จะมีข้อจำกัดอยู่นิดหนึ่งด้วยที่ไม่มีพัดลมในตัว อาจทำให้เกิดความร้อน ใช้งานต่อเนื่องแนะนำให้เอาพัดลมมาเป่าน้องด้วยนะครับ และนี่ก็แค่ส่วนหนึ่งของไฟจัดฉาก Photoolex ครับ มันยังทำอะไรได้มากกว่านี้อีกเยอะ ถ้าอยากได้ต้องรีบกดสั่งที่ตะกร้าซ้ายมือตรงนี้นะ งานถ่ายจะดูดีขึ้นเป็นสิบเท่า